โอเคครับผมก็สวัสดีกันนะผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ เราก็มาตะลุยหอคอยกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนเช็คเสียงก่อนนะว่าแบบ มันเป็นไง อ่ะโอเคเรียบร้อยครับเราก็มาต่อกันที่ด่าน137เลยนะครับ เราก็ไต่กันมาแบบค่อนข้างเนิ่นนานนะรอบนี้ก็ธาตุแสงได้เปรียบนะครับแล้วก็ ลดแร่ธาตุเหมือนเดิมอะลดอะไรนักหนาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนตัวเอาตัวแบบธาตุแสงใส่ก่อนนะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะแบบง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเทสกันไปนะครับโอเค ผมก็คิดว่า ผมก็ไต่มาค่อนข้างไกลพอสมควรนะตอนนี้ แต่ก็ยังไม่สุด <laughs> ไม่รู้ว่าจะติดตอนไหนเหมือนกัน ถึงก็แบบเอาตัวละครบัฟ2ตัวมาเลยนะธาตุแสง คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ ในเมื่อเล็มผมยังใช้การดีอยู่อะ ถ้าเกมยังไม่ nerf เล็มผมก็ยังไหวอยู่ผมบอกเลยไต่หอคอยอะ ตอนนี้เลนล่างอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลางแต่เลนกลางก็เริ่มมีปัญหาเลนบนแม่งไปหมดแล้ว โหฉลาดเกิน มันรอให้ตีเราไปหมดก่อนเลยนะมันถึงจะค่อยออกมา เหมือนเคลียร์แบบเคลียร์สล็อตอะ เคลียร์ตัวละครของมันให้หมดก่อนอะของเราด้วย โหเลนกลางแม่งลำบากแล้วผมว่าแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว <laughs> แปลกๆแล้ว เฮ้ยไม่ไหวจริงดิ เฮ้ย เปิดมาก็แพ้เลย รู้เรื่องครับเปิดมาก็แพ้เลย137เฮ้ยคนดูผมว่าจะติดแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวผมขอแก้มือใหม่นะเฮ้ย แพ้ได้ไงวะ หรือผมจัดเลนไม่ดีวะเดี๋ยว ขออนุญาตตั้งสมาธินะครับผม คือเมื่อกี้มันเราแพ้เพราะว่าเลนกลางมันดันมาแล้วเราตีมันไม่ตายเว้ยประเด็นอะ แค่นั้นเลยนะไม่มีอะไรนอกจากนี้เลย เพราะว่าเราตีมันไม่ตายมันก็เลยแบบฆ่าเราตายแทนไงแล้วดันมาได้ไกลด้วย โอ้เนี่ยเหมือนเลนล่างเลยตอนเนี้ย เฮ้ย <laughs> คือถ้าผมสู้พวกตัวแบบกีกี้ไม่ได้นี่แบบ ผมไปต่อไม่ได้เลยนะเนี่ย เหลือแค่3ตัวนะครับทันหรือเปล่า เลนล่างก็เลนล่างอะไรเลนกลางก็ดัน เลนล่างก็ดัน คือถ้าตีเลนบนกับเลนล่างได้แบบ สักช็อตอะน่าจะพอดีวะเฮ้ยเลนบนได้วะ เหลือเลนล่างเลนเดียวนะครับตอนนี้ โหแต่เลนล่างแม่งอยู่ตรงกลางเลยวะไม่น่าจะทันนะคิดว่า เออ <laughs> เหลือตัวเดียวนะไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรครับผม ยังมีแบบโอกาสอีกเยอะครับเดี๋ยวเราก็สเต็ปเดิมนะครับที่เราเคยเล่นทุกทีก็คือค่อยๆเปลี่ยนตัวนะ ตัว9ดาวยังไม่ค่อยไหวอ่ะแต่เกียร์ผมมันค่อนข้างอ่อนแอด้วยไงอองแองอองแองอ่อนแอมันก็เลยแบบอาจจะยังทำให้ประสิทธิภาพของตัวละครได้ใช้ได้ยังไม่เต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโหลดนานแล้วเหลือเกินหรือมันตกใจว่าแบบเฮ้ย <laughs> ตัวอย่างนี้แพ้ได้ไงวะ เกมยังอึ้งอ่ะดูแล้วอ่ะ แค่ด่านแรกตีธรรมดาก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ยผมว่าโหลดนานจริง เน็ตผมไม่ดีหรือเกมไม่ดีวะ โอ้สุดท้ายนี่ครับต้องขึ้นอันนี้เลย น่าจะหายแล้วมั้งถ้าขึ้นอันเนี้ย ค้างเฉย ด่าน137ยังขนาดนี้โอ้โห เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเหลือแค่ตัวเดียวนะ ผมว่าเซตนี้มันก็น่าจะพอเล่นได้อยู่อะแต่แค่แบบจังหวะเราอาจจะยังไม่ดีพอเท่านั้นเอง โหเล็บไม่ทันได้ใช้เลยมั้งตายก่อน เลนบนก็เริ่มดันละ เลนล่างก็ยังเคลียร์ไม่หมด <laughs> เอาอีกแล้ว คือตีโดนไม่โดนไม่เป็นไรครับผมขอแค่ตีตัวที่แบบ เน้นตัวที่มันแบบมีเซลลี่อ่ะแค่นั้นเลยเอาจริง โหเลนกลางกับเลนบนตานี้แล้วน่าจะแพ้ว่ะผมว่าดูทรงละ เนี่ยเลนบนตีเข้าไปดิยังตีได้แต่เลนล่างไม่เหลือแล้ว นะครับตอนนี้เหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะเซลลี่ ตอนนี้เห็นแค่เลนกลาง1ตัว เฮ้ยถ้าล็อกผมใช้ skill มันน่าจะได้อยู่มั้งถ้าล็อกใช้โดนอ่ะอ๋อนี่ไงมันอยู่เลนกลางหมดเลยนี่หว่า โหยนั่นก็อยู่ไกลเหลือเกินโอ้โหไม่ได้ครับ หรือว่าผมอาจจะฝืนเกินไปหรือเปล่า ผมอาจจะฝืนเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่มันอีกแค่นิดเดียวเองนะเอาจริง ขนาดเอาตัว buff มาแล้วเนี่ย buff ธาตุแสงนะเนี่ย เนี่ยถ้ามันใช้เนี่ยถ้าบาวล็อกผมใช้แล้วมันเนี่ยมันได้อย่างเงี้ยเนี่ยจบไปแล้วเนี่ยเนี่ยถ้าเลมใช้ skill โดนเงี้ย ไม่มีปัญหาเลยนะเอา น่ะเห็นปะโอ้ยแต่ไม่ตายว่ะบาวล็อกใช้ skill โดนนะแต่ไม่ตายโหเกียร์แม่งก็อ่อนเกิน <laughs> เอาแล้วครับ3แล้วเก็บใหม่ใจเย็น มันจิโร่รวบไปดีเลนล่างอ่ะ โอ้ใส่ skill ไม่โดนว่ะเลนกลางแม่งน่ากลัวอีก ไปอีก2 5แล้ว โอ้เลนบนแม่งยับ เหลืออีก5ครับตอนนี้ เฮ้ยได้อีก2ดิอย่างเงี้ย เอาได้มาอีก1เรียบร้อยครับ ถือว่าผ่านสักทีนะรอบแรกก็ล่อไปแล้วนะครับเกือบ10นาที <laughs> อันนี้แค่ด่านแรกอะเนี่ย โอ้ไม่ได้สักดาวเลยทีเนี้ย รอบนี้ stage ล้อมจุติก็ทำลายนี่ครับทำลายเขาเรียกอะไรวะ ฐานทัพอะ คือต้องมีตัวบินนะเอาจริง เดี๋ยวผมดูเพื่อนก่อนแล้วกัน ว่าเพื่อนแบบมันมีตัวบินให้เราเปล่า เมื่อกี้ธาตุแสงรอบนี้เราเปลี่ยนธาตุมืดดีกว่า เฮ้ยเกมให้น้อง อัปเดตอะไรหรือเปล่าเนี่ย หน่วงจังล่ะ โอ้โห คนจะเล่นไม่ได้เล่นเลยเฮ้ยกดผิด <laughs> จะเอากบ9ดาวไปเล่นแล้วอะ เดี๋ยวลอง test ก่อนก็ได้นะครับเหมือนเมื่อกี้ไง test จนผ่านอะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนตัวด้วยนะ test ตัวเดิม คือถ้าผมทำลายแบบเข้าไวนี่อาจจะแบบตีป้อมแป๊บเดียวแตกเลยก็ได้นะ เนี่ยตอนนี้เลนกลางเราค่อนข้างทำไว้ดีเลยนะแบบโคตรสวยอะ เออเฮ้ยเฮ้ยสวยว่ะสวยสวย เอาไม่ต้องใช้ตัวบินหรออย่างเงี้ยเอ้า เอ้า ชนะเลยโห โอ้คิดว่าจะยากกระโถ มาครับ100ที่39ถ้าแสงเสียเปรียบเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ออกก่อน โห เล่นมา ด่านที่เราคิดว่าแม่งจะยากเสือกง่าย เอาตัวไหนดีวะเนี่ย ตัวนี้ไปนี่ดีกว่าเขาเรียกอะไรเสกไปเสกดีกว่า โอเค ผมมีมันจิโร่ผมก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับด่านเนี้ยผมกลัวด่านเมื่อกี้มากกว่าไงแต่ด่านเมื่อกี้ดันง่ายเฉย แสดงว่าแบบเพื่อนเราแม่งเก่งมากๆเลยนะเพื่อนที่ได้ PVP ตำนานที่1อ่ะ เพราะว่ามันตีแป๊บเดียวจบเลยอ่ะแสดงว่าเกียร์แม่งน่าจะโคตรโหดโคตรแบบโคตรโหดโคตรโหดอ่ะ ตีพวกนั้นตายแบบโคตรง่ายเลยอ่ะ ไม่งั้นเราไม่ชนะไวขนาดนี้หรอก อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมคิดว่านะเฮ้ยเลนล่าง ดันขนาดนี้แล้ว น้อง นี่แต่ผมไม่ชอบเลยว่ะผมกลัวเวลามันตีมันเนี่ยตีมันไม่โดนนี่แหละเนี่ย ตีไม่โดนเนี่ยไอ้ mr. Donut อะเห็นไหม อ๋อบนก็จะโดนอีกโอ้โห มันดันมาแล้วดิเราจะตีกงได้ไหมเนี่ย โอ้โห หลังๆผมว่าเริ่มแพ้แล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้ว โหจะไปถึง140ไหมเนาะ ต้องใช้สูตรเพื่อนช่วยก่อนไม่งั้นผมไม่ไหวแน่ ให้เพื่อนช่วยสักเลนนึงเดี๋ยวเราแบบเลน2เลนเราดันก่อนเลย โอ้โหแล้วเพื่อนก็ตีไม่โดนด้วยดูดิ เฮ้ยไอ้ mr. Donut น้องโอ้โห ตายสักที โหห่วงเลนเพื่อนเพื่อนฆ่าได้ห่วงเลนตัวเองก่อนตอนเนี้ย เออ เอาเพื่อนเคลียร์ได้เนี่ยทำไปเล่นไป กลายเป็นว่าเพื่อนโหดเราอ่อนเอง เฮ้ยเหลือแค่นี้เดียวเองอ่ะผมว่าน่าจะไหวอยู่ มันจิโร่น้องกระโดดเข้าไป เตะโกงเลย โอ้โหกระโดดไม่ได้เลยว่ะ สวยละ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  มันจิโร่มามันจิโร่มามันจิโร่มาสวยละโอ้ย Mr. Donut น้องใจเย็น <laughs> เกือบแล้ว โอ้โหแต่มันยากอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้ว่าเพื่อนแป๊บๆแม่งเพื่อนแบกได้แบกได้นิดนึง แต่เราแม่งสองเลนเราสู้ไม่ได้ว่ะโอ้จบ โอ้โหขนาดผมมีมันจิโร่เนี่ย ขนาดมีมันจิโร่ยังไม่ไหวเลยว่ะ แย่ละ สู้คนเดียวไม่ไหวต้องใช้เพื่อนแล้วครับตอนนี้แม่งไม่ไหววะไม่ไหวจริง ไปเลยเพื่อน เออว่ะเนี่ยถ้าผมมีไอ้นั่นมั่งอ่ะผมคงชนะไปแล้วนะ ถ้าผมมีบาวไอ้นั่นน่ะบาวช้างอ่ะ นะพาเคลียร์โคตรไวเลย เคลียร์ไวเปล่าไม่รู้ดูแล้วน่าจะไม่รอดเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยไปแข่งกันจังวะ เฮ้ย ลูกน้องยังขนาดนี้ตาหน้าด่านบอสผมจะขนาดไหน ตาหน้าน่าจะร้องโอ้ยเลยแหละดูเร็วอ่ะ โอ้เหลือแค่แบบ โอ้เอาว่าเหลือแค่3กงอ่ะ เฮ้ย2กงว่ะ กงเดียวครับตอนนี้ไหวไหมไหวหรือเปล่าอีกแค่กงเดียวน้องมันจิโร่กระโดดกระโดดฮุบดิกระโดดฮุกอะ หมาซ้ายอะ โอ้โห ต้านไม่ไหวครับ2เลน damage เราไม่พอนะเราแบบผลักไปคือขนาดมีเล็มผลักแล้วเนี่ยยังไม่ไหวอะ โห โคตรตึงเลยอะ139โคตรโหดเลยว่ะ แก้มือดิ วนอยู่อย่างนี้เนี่ยมันต้องชนะสักตาเมื่อกี้แม่งเหลือ1แล้วไปเลยพวก ไปเลยพวก โอ้โหให้เพื่อนตีกงยังตีแทบไม่แตก มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวเลนเดียวเฮ้ยเลนเดียวน่าจะง่ายนะรอบนี้ ผมว่าน่าจะง่ายอยู่นะ เหลือ3แล้วเหลือ3แล้วมาจัดมาจัดภาพมาจัด โอ้โหเลนกลาง ผมก็ <laughs> มัวแต่โฟกัสเลนบน ถ้าผมเอาตัวไปยื้อเลนกลางนะ ไม่เป็นไรครับกดใหม่ เพื่อนเรามีเป็นร้อยเพื่อนเรามีเป็นล้าน เรียกไม่หยุดแต่เท่านั้นแหละ ตอนเนี้ย ใช้เพื่อนช่วยรัวๆเลย คือถ้ามันช่วยเราได้เลนนึงเราก็เล่นง่ายขึ้นแล้วอะแต่รู้สึกว่าหลังๆยิ่งกดเล่นนะครับกงแม่ง อยู่นู่นเลยอยู่บ้านมันเลยตอนเนี้ย กงมันจะไกลไปไหนวะ เจอแผนเป้ามาเขาเรียกอะไรวะเจอมาตรการแยกตีดิ กินุคีผมตีอะจะตีแตกป่าวะน่ะ แตกไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือเลนกลางเลนเดียวละ ได้เวลาท่าโถม บนน่าจะยื้อได้อยู่เพราะว่ามีอนุบิสถึงก็เป็นแบบตำนานกรีก ตำนานฟาโรห์ไม่น่าใช่กรีกนะน่าจะฟาโรห์นะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็ อ้างอิงข้อมูลมั่วนะ <laughs> เอ้า ฟาโรห์มันเยอะแยะจังอะมันมีหลายเลนเลยเหรอ ทำไมมันเรียกได้หลายเลนเลยไง เพื่อนช่วยวะ โอ้โหรอบนี้เหลือ5ว่ะผมว่าไม่ไหวว่ะแม่งไม่เข้าเลยน่ามาจิโร่ถ้า damage มันแรงกว่านี้นะกระโดดข้ามไปเตะโกงงั้นแหละสวยน้อง โอ้โหข้อเสียไปดูดมันมาอีก เฮ้ยเฮ้ย เจอเอ้ย โอ้โหบนไม่ไหวว่ะผมทิ้งเลยแล้วกัน เล่นใหม่ครับ ไม่รอดเล่นใหม่ คนกำลังไฟติดเลยกดเล่นรัวๆแม่งหมุนนานอีกแหละ ต้องให้บ่นต้องให้ว่า ต้องให้ด่าต้องให้ว่าใช่ไหม ผมว่าเลมกับมันจิโร่น่าจะเอาอยู่นะเลนบนอะแค่กงเดียวอะ โอ้ตานี้ทรงมาจัดทรงมาจัด ทรงมาทุกตาเลยแต่ปิดไม่ได้เพราะกงแม่งมันอยู่ท้ายเลย <laughs> กงมันอยู่บ้านเลยอะ เฮ้ยเหลือแค่2กรงเองนะเนี่ยหมายแกว่าแสงสว่าง เฮ้ยอย่ากอบดิน้อง ไหนๆก็ติด5วิแล้วก็โดดไปตีกรงไม่ได้หรือ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับเลนบนดันด้วยตีไม่ไปแล้วตอนเนี้ย mr. Donut แม่งตีไม่ค่อยโดนเลยว่ะ โอเคครับเดี๋ยวผม ไปหาสูตรก่อน เล่นไปงี้ก็ไม่ไหวครับเดี๋ยวหาสูตรก่อน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้สูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือเล่นตัวเดิมนั่นเองนะครับแค่ใช้เพื่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่านเองนะครับ <laughs> นี่ก็เดี๋ยวเราก็จะเล่นไปนะครับ ทนนิดหน่อยแล้วกันผมว่ามันก็น่าจะใกล้แล้วล่ะ หลังจากที่ผมได้ไปดู replay หลายรอบแล้ว คือมันก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างที่จะสูงพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับแค่มันอาจจะแบบ ช่วง monster หรือช่วงกงมันอาจจะยังไม่ดีพอนะครับเราก็แค่อวยพรให้กงมันมาอยู่หน้าๆนะเพราะว่าทีมเราจะได้ดันเพื่อไปตีกงได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ยาวๆครับ แถมผมจะพยายาม เรียกเป็นเซตเป็นเซตละจะไม่เรียกแบบทีละตัวละ แบบบุมบัมซัมเบ้อะเรียกทีแบบ 3-4 ตัวเงี้ย เพราะว่าตัวเดียวรู้สึกจะไม่ค่อยไหวนะครับเห็นปะ ทรงมันมาแล้วตอนเนี้ยคือทุกทีเห็นปะเราจะโดนดันมาค่อนข้างไกลนะครับรอบนี้นี่แบบ พอผมเปลี่ยนมาเรียกทีเรียกเก็บแร่เรียกเป็นเซตเนี่ยโอกาสเราเห็นปะโคตรสูงอะเฮ้ย จะวินนี้หรือเปล่า จะวินนี้หรือเปล่าน้อง เหลืออีก1ตัวเอง เฮ้ยเลนบนแต่เลนล่างไอ้นี่มาอีก mr. Donut อะโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรครับอีกตาไป <laughs> สู้ mr. Donut ไม่ไหวจริงๆนะโอ้โห ไอ้นี่นี่ตัวป่วนเลยโคตรป่วนอะ พอเราดันได้ไปลึกนี่แบบมันวิ่งหน้าแสลนมาเลยอะ เกือบลืมต้องใช้เพื่อนครับ <laughs> ต้องเบรกไว้ก่อน ทำอะไรต้องเบรกต้องใจเย็นไว้ก่อน เพื่อนคือที่พึ่งของเรา ผ่านเถอะน้อง พี่จะได้ไปเจอบอสสักที เป็นไงสูตรใหม่ผมอะเรียกทีละ 2-3 ตัว4 ตัวถ้าเรียกได้อะแต่แรกไม่ถึงไง บนเหลือแค่กงเดียวนะตอนนี้กับเลนล่างเหลืออีก 4-5 กง 4 กง แต่ล่างยังดันไม่ได้นะครับเลนบนกำลังดันอยู่ ถ้าบาวล็อกผมมีอัปเกรดธาตุมีอะไรแบบหนักๆแรงๆนะผมว่าพวกนี้ไม่ได้แม่งเผลอไม่ได้เลยว่ะ mr. Donut แม่งกัดจะจิ้มเราตลอดเวลาเลย โหมันจิโร่มันก๊อปของเราไปอีกแม่ง เอาแล้วมันกระโดดแน่เลยว่ะมันจิโร่ ใจเย็นมันจิโร่น้อง ตีกับกิโนคีไปก่อนนะน้อง ปาบ <laughs> ที่ผมไม่มากันเพราะว่ายังไงมันจิโร่มันก็ต้องกระโดดอยู่แล้วนะครับเราก็เลยไปเล่นเลนอื่นนะเพื่อที่จะให้มันไม่ให้มันกระโดดนะครับก็นั่นแหละครับก็ <laughs> แพ้ไป ไม่เป็นไรนะเฮ้ยรอบนี้ เหมือนจะดีว่ะเพราะว่ามันไม่ลึกนะครับโกงแม่งโคตรใกล้เลย มีแค่อันบนอะอันบนอย่างเดียวอะที่ไกลอะ เฮ้ยผมว่าทรงกงอันนี้ไม่แย่นะไม่แย่นะ ไม่แย่นะถ้าทำลายกงบนได้มีสิทธิ์ชนะเลยเนี่ย ไหวหรือเปล่าอุ้ยเฮ้ยมันจิโร่กระโดดเฮ้ยเตะกงมันจิโร่กระโดดเตะกงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหลือหนึ่งกงครับเลนกลาง เฮ้ยมันจิโร่เพื่อนสวยสวย ผมบอกแล้วครับวิธีการเล่นนะครับก็ถ้าเราคิดว่าทีมที่ดีที่สุดก็แค่เล่นไปเรื่อยๆครับรอจังหวะนั่นเอง <laughs> ผมต้องมานั่งแบบนั่งกดอะเพื่อให้กงมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โห จนกว่าจะชนะขึ้นมาได้นะ ในที่สุดเราก็ไปเจอ ด่านต่อไปด่านที่140กันสักทีนะครับสำหรับบอสตัวใหม่ของเรานั่นเองแล้วก็ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับโอ้โห ผ่านกันมาจนได้ผมบอกเลยเริ่มหนักแล้วตอนนี้เริ่มหนักแล้ว <laughs> ต้องบอกเลยว่าเริ่มหนักแล้ว <laughs> ไม่ใช่หนักธรรมดาหนักเกือบไม่ผ่านนะก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ